สวัสดีครับพี่น้องหลังจากเขาปลูกมันสำปะหลังเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับนี่ ปลูกแล้วเรียบร้อยบาดนี้มีฝนตกมาครับ มีฝนตกมาแบบนี้แน่นอนครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ ดินมีความชื้น พอดินมีความชื้น หญ้าก็สิเกิดครับ อีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่ง หญ้าที่เป็นเมล็ดก็สิแตกเบี้ยออกมาครับผม แต่ว่า บัดนี้เรามาเบิ่งวิธีการเนาะครับว่าเราสิเฮ็ดแบบใดนะครับ สำหรับผมผมก็จะใช้วิธีคุ้มหญ้าครับนี่ครับ ส่วนยาที่ผมใส่ก็คือตัวนี้เลยครับผม นะครับ ตัวยาสามัญ อะซีโตคอนะครับอะซีโตคอ เพิ่นบอกว่าใส่คุ้มในไร่มันสำปะหลัง อ้อยเขาข้าวโพดหอมนะครับคุ้มนานได้สองถึงสามเดือนนะครับ ประสิทธิภาพเพิ่นกะ พอได้อยู่ครับยาตัวนี้เนาะครับพอได้อยู่ กะอาจจะบ่ดีที่สุดเนาะครับ แต่ว่า หลักเด่นๆของเพิ่นก็คือเพิ่นจะคุ้ม ในช่วงที่ ดินมีความชื้นดินเปียกแบบนี้ครับ ประสิทธิภาพเพิ่นจะดีเนาะครับ แต่ว่าดินแห้งกะ ประสิทธิภาพเพิ่นก็ด้อยลงเนาะครับเพราะว่า เพิ่นเหมาะกับดินเปียกเนาะครับที่จริงผมอาจสิบ่คุ้มหรอกครับแปลงนี้ครับ ว่าปลูกแล้วมันดินมันผิวหนามันค่อนข้างแห้งเนาะครับบัดนี้พอมีขึ้นครับ ฝนตกลงมาครับพี่น้องฝนตกลงมาบักแห้งเลยครับนี่เห็นบ่นี่น้ำไหลลงมาครับ ผมก็เลย ต้องมาทำการฉีดเนาะครับ แต่ว่าการฉีดยาคุ้มกะ ย่ายเกินสามมือเนาะครับ หลังจากที่เราปัก ปลูกท่อนพันธุ์เสร็จสับเรียบร้อยเนาะครับ อัตราการใส่ของเพิ่นกะ ผมใส่สองปองปลาต่อน้ำ นี่ตัวนี้ถังหนึ่งนาะครับ ตัวนี้ถังหนึ่งสองปองปลาเนาะครับ น้ำยาเป็นสีม่วงครับ เพิ่นกะคุ้มหญ้าที่เป็นเมล็ดนะครับ ส่วนหญ้าเครือคุ้มบ่ได้ครับพี่น้องคุ้มบ่ได้ กะ ชะลอหญ้าไว้นิดนึงเนาะครับ เพื่อว่าเฮาเฮ็ดงานแนวอื่นได้นำเนาะครับเพราะว่า ปลูกแล้วกลัวเฮาจะกลับขึ้นมาเบิ่งได้ก็ ก็ต้องไปเกี่ยวเขาเกี่ยวหยังจังซี่ไหมครับบัดนี้ก็เลยต้อง คุ้มหญ้าชะลอหญ้าไว้ก่อนเนาะครับ ถ้าหญ้าหลายก็สิได้มาใส่รถไถแถกออกไหมเนาะครับ ถ้าบ่หลายก็ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ถ้าตอนนี้ก็ต้องคุ้มไว้ก่อนเพราะว่าดินเปียกเนาะครับ ดินเปียก ที่จริงก็ดินแห้งๆก็บ่คุ้มก็ได้ครับ หรือ มียาอีกตัวหนึ่งเนาะครับ ที่ เพิ่นติเก่งในเรื่อง คุ้มแห้งคุ้มเปียกได้นะครับ แต่ว่าก็แพงไปอีกนะครับ รู้สึกว่าเป็นยี่ห้ออีหยังบุครับเอ่อเป็นผงสีเหลืองๆครับผม มีขายตามร้านทั่วไปครับ แต่ผมก็เคยใส่ตัวนี้มาทุกปีเนาะครับ ผมก็เลย เลือกใส่ตัวนี้คือเก่าเนาะครับ ถ้าถ้าบ่เปียกผมก็บ่คุ้มเนาะครับ ผม นี่ก็คือวิธีการทำมันสำปะหลัง ที่ไร่ของผมเนาะครับไร่ของผม ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคือเก่าครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแหละครับ ผม ให้พี่น้องเลือกเบิ่งเอาว่ามักแบบใดเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ